โยโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวาคาโตเยนะภควตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยัสสะภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ธัมมยังภควันตังสะธัมมังสะสังฆัง
ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสสังฆัง
อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสการเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ
สาธุโนพันเตภควาสุจิราปรินิพุโตปิ
ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานัสสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมสการเรทุกตะปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสการเรทุกขตปนาการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา
อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวาคาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ยมัมหะโคมยังภควันตังสรณังคตา อรหันตังสัมมาสัมพุทธัง ยังภควันตังอุทิสะปปชิตา ยัสมิงภควติพรหมจริยังจรามา ธัมมยังภควันตังสัทธัมมังสสังฆัง ยะทาระหังอาโรปิเตหิสักการเรหิอภิปูชยิตวา อภิวาทนังกริมหา หันทธานิมายังตังภควันตังวาจายา อภิคายิตุง ปุปภาคณมการันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกะโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมา
สัมพุทธัสสะ ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโทอภุคโต อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโต
โลกวิทู
อนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานัง
พุทโธ
ภควา ติ หันธรรมยังพุทธาภิคีติงกโรมาเส พุทธวารหันตวรตาทิคุณาภิยุตโต สุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตัตโต โพเทสิโยสุชนะตังกมลังวาสุโร วันทามหังตมรณังศิรสาชิเนนทัง พุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตมัง ปัทมานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมส
สา
มิกิตสโร พุทโธทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม
พุทธัส
สาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง วันทันโตหังจริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตัง นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัตเทนวัฏไทยังสัตถุสาสเน พุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา พุทเทกุกัมมังปะกตังมยายังพุทโธปฏิคันหตุอัจจยันตัง
กาลันตเร
สังวริตุงวพุทเท หันธรรมยังธัมมานุสตินยังกโรมเสสวากขาโตภควตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ
วินโย
หิ ติ หันธรรมยังธัมมาภิคีติงกโรมเสสวากขาตถาธิคุณโยควเสนาสยโย โยมัคคปากปริยัติวิโมกขเพโท ธัมโมกุโลกปตนาตถาธาริธารี วันทามหังตมหารังวรธรรมเมตัง
ธัม
โมโยสัพพปานินางสารนังเคมมุตตมัง
ทุติยา
นุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง ธัมมัสสะหัสสมิทาโสวะธัมโมเมสามิกิสโร ธัมโมทุกขัสสคาตาจะวิทาตาจะหิตัสสเม ธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง
วัน
ทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตัง
นาทิเม
สรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัตเทนวัฏไทยังสัตถุสาสเน ธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา ธัมเมกุกัมมังปะกตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตเรสังวริตุงวธัมเม หันธรรมยังสังขานุสตินยังกโรมาเส สุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะ
ทิทัง
จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย
อัญชลี
กรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ หันธรรมยังสังฆาภิคีติงกโรมาเส สัทธัมมโช
สุปฏิปัต
ติคุณาทิยุตโต โยทัพพิโทอริยปุคลสังฆเสโท ศีลาธิธรรมปวราสยกายจิตโต วันทามหังตมาริยานาคนัง
สุสุทัง
สังโฆโยสัพพปานินางสรณังเคมมุตตมังตติยานุสติทานังวันทามิตังสิเรนะหัง สังฆัสสาหัสสมิทาโสวะสังโฆเม
สามิกิสโร
สังโฆทุกขัสสะ
คาตาจะ
วิทาตาจะหิตัสสเม สังฆัสสาหังนิยาเทมิสริรันชีวิตันจิทัง
วันทัน
โตหังจริสามิสังฆัสโสปฏิปันนตัง นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง
เอ
เตนะสัจวัตเชนวัฏไทยังสัตถุสาสเน สังฆังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทา
สัพเพปิอัน
ตรายาเม มาเหสุงตัสสเตชะสา กายเยนะวาจายะวเจตสาวา สังเคกุกัมมังปกตังมยายัง สังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตัง กาลันตเรสังวริตุงวสังเค หันธรรมยังอตีตปัจเวคณปาทังพนามาเส อาชมยาปัจเวคิตวายังจีวรังปริพุตตัง ตังยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทัง อาชมยาปัจเวคิตวาโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวะทวายะนะมทายะนะมันดนายะนะวิภูสนายะ
ยาวะเทวะ
อิมัสสกายัสสถิติยายาปนายวิหิงสุปรัตติยาพรหมจริยานุขหายา อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนัง
อุปาเทสามิ
ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะพาสุวิหารโรจาติ อาชมยาอปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตตัง ตังยาวะเทวะสีตัสสะปฏิฆาตายะ อุณหัสสะปฏิฆาตายะ ตังสมกสวาตาตปสิริงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายะ
ยาวะเทวะ
อุตุปริสยวิโนทนังปฏิสัลลานารามาทัง อาชมยาปัจเวคิตวาโยคิลานปัจจยะเภสัชปริคาโรปริพุตโต
โส
ยาวะเทวะอุปันนานังวยาภาธิกานังเวทนานัง
ปฏิฆาตายา
อัพยาปัชชะปรมาตายาติ อิมินาปุญญา เมนะอุปัชฌายาคุณุตตราอาจาริยุ
ปการาจะมา
ตา
ปิตา
จะยาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชา
คุณ
วันตานาราปิจาพระมมาราชาอินทาจาโลกปาลาจาเทวตา
ยะโมมิ ตามา
นุสาจะมัชฌตาเวริกาปิจะสัพเพสัตตาสุขีโหนตุ
ปุญญา
นิปกาตานิเมสุขังจติวิทังเทนตุ
ขิปปัง
ปาเปทะโวมะตังอิมินาปุญญากรรมเมนะ
อิมินา
อุทิเสนะจะขิปปาหังสุลเพเจวะตันหุปาทานะ
เส
ทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวะ
นิพพานะโต
มะมังนัสสันตุสัพพะทาเยวะยัตถาชาโต
ภะเว
ภะเวอุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโค
วิริยัม
หินามาราลาพันตุโนกาสังกาตุญจะ
วิ
ริเยสุเมพุทโธทีปะวะโรนาโท
ธัมโม
นาโทวะรุตตะโมนาโทปัจเจกะพุทโธจะ
สังโฆ
นาโทตะโรมะมัง
เตโสตะ
มานุภาเวนะ
มาโรกาสัง
ละพัน